ย้อนกลับไป น่าจะสักเกือบเกือบสิบปีได้แล้ว สมัยที่ผมยังเป็นนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ห้า นะครับ ทุกคนที่เคยเป็นนักศึกษาแพทย์มาจะรู้ดีว่างานหลักอย่างหนึ่งที่เราทุกคนต้องทำก็คือการเขียนรายงาน ส่งอาจารย์นะครับ ไม่ว่าเราจะวนไปอยู่แผนกอายุรกรรม แผนกศัลยกรรม กุมารเวชนะครับ สูตินรีเวช แผนกตา แผนกอะไรก็ตามนะครับ หนึ่งในการบ้านที่นักศึกษาแพทย์ทุกคนจะต้องทำก็คือการเขียนรายงานส่งอาจารย์ อ่า สำหรับใครที่ ฟังอยู่แล้วเป็นคุณพยาบาล พาราเมดิก นะครับ เป็น อี เอ็ม ที ที่อาจจะยังไม่เคยฟังชีวิตนักศึกษาแพทย์เนาะ ทีนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่ารายงานของนักศึกษาแพทย์เนี่ยมันเป็นยังไง รายงานของนักศึกษาแพทย์เนี่ยเราก็จะต้อง เหมือนกับว่า คือเราเรายังไม่ใช่หมอจริงๆ เราก็จะต้องเรียนรู้จากคนไข้ ซึ่งเราก็จะต้องมีหน้าที่ไปเป็นแพทย์เจ้าของไข้ เป็นนักศึกษาแพทย์เจ้าของไข้ที่จะต้องไปดูคนไข้จริงนะครับ ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยเราก็จะได้รับผิดชอบกันอาจจะคนละหนึ่งเคสหรือสองเคสนะครับ และทีนี้เราก็จะต้องไปซักประวัติ ไปตรวจร่างกายคนไข้นะครับ แล้วก็เอามาเขียนนะว่า ทำไมคนไข้ถึงได้มาโรงพยาบาล อาการนำเป็นยังไง เป็นมากี่วัน อาการรายละเอียดเป็นยังไง ลักษณะอาการต่างๆ อย่างเช่น ถ้าปวดท้องปวดตรงไหน ปวดมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ลักษณะปวดยังไง บีบบีบตื้อๆ กินข้าวแล้วดีขึ้น กินข้าวแล้วแย่ลง หรือว่าอดข้าวแล้วเป็นมากขึ้น เป็นมากขึ้นตอนนอน อ่ะ รายละเอียดพวกนี้ครับ มันจะช่วยให้เราวินิจฉัยแยกโรคได้ ซึ่งอันนี้เป็นกระบวนการการเรียนรู้อย่างหนึ่งของนักศึกษาแพทย์ที่เราจะต้องมา อ่า ฝึกหัดนะครับ นอกจากไปซักประวัติจริง ไปตรวจร่างกายจริง เราก็จะต้องเอามาเขียนส่งอาจารย์ว่าโอเค คนไข้เป็นผู้ชายผู้หญิงอายุเท่านี้ภูมิลำเนาพื้นเพอาชีพเป็นยังไง อ่า มีอาการหลักคืออาการอะไรที่ทำให้มาโรงพยาบาล รายละเอียดอาการเป็นยังไง มีโรคประจำตัวที่ อาจจะมีส่วนประกอบในการวินิจฉัย หรือว่า มีผลต่อการปรับยาไหม อ่ะ อย่างเช่นเป็นเบาหวาน เป็นความดัน มีโรคไต มีโรคตับ หรือตั้งครรภ์ให้นมบุตร อ่ะ พวกนี้ก็เป็นประวัติสำคัญ เพราะว่าเราก็จะต้องถาม เพราะว่ามันจะมีผลต่อการปรับยาของเรา หรือว่าอาจจะเป็นต้นตอที่ทำให้เกิดโรคก็ได้ นะ แล้วก็ตรวจร่างกายเป็นยังไง กดท้องเจ็บตรงไหน มีการตรวจพิเศษอะไรยังไง และหลังจากนั้นเราก็จะต้องมาเขียนว่า เรา อยากจะส่งตรวจอะไรเพื่อช่วยวินิจฉัย อ่ะ พอ ส่งตรวจแล้ว เราก็ อ่ะ พอเราเขียนรายงานเนาะ เราไปดูย้อนหลัง หลายครั้งที่เราก็จะมีผลตรวจ เราก็อาจจะมาเขียน discuss ผลตรวจว่า โอเค ผลตรวจเลือดเป็นอย่างนี้ ช่วยวินิจฉัยสนับสนุนว่าน่าจะเป็นโรค A เหตุผลสนับสนุนมีอะไรบ้าง เหตุผลคัดค้านมีอะไรบ้าง ถ้าไม่ใช่โรค A มีความเป็นไปได้จะเป็นโรค B เพราะอะไร มีประวัติเหมือนยังไง ตรวจร่างกายเหมือนยังไง ผลเลือดเหมือนยังไง ผลเอ็กซเรย์อะไรพวกนี้ นะ มีข้อคัดค้านยังไงที่ทำให้เราคิดถึงโรค A มากกว่าโรค B อ่ะ มันอาจจะไม่ได้มีสองโรค มันจะมี A B C D E แล้วแต่ความยากง่ายของโรค บางอันวินิจฉัยไม่ยาก มีเกณฑ์การวินิจฉัยชัดเจน ก็ จำเพาะไปเลย หรือว่ามีผลผลเลือดอะไรที่ มันจำเพาะเจาะจง หรือผลตรวจอย่างเช่นอะ อย่างโควิดเนี้ย คนไข้มาด้วยอาการไข้ไอเจ็บคอมีน้ำมูก เราก็อาจจะต้องเอ้ยเป็นโควิดหรือเปล่า เป็นไข้หวัดใหญ่ หรือเป็นไข้หวัดธรรมดา หรือถ้าเด็กอาจจะมี อาร์ เอส วี หรืออะไรพวกนี้มาด้วยใช่ไหมครับ ทีนี้พอเราตรวจ เอ ที เค จิ้มปั๊บ โควิดขึ้น อันเนี้ยมันก็มันก็ไม่ต้องไปแยกโรคแล้วอะคือมันวินิจฉัยได้ชัดเจนแหละ แต่บางครั้งถ้าเราไม่ได้ส่งมาอาจจะต้องมีวินิจฉัยแยกโรคในโรคอื่นๆอีกหลายๆโรคเนี่ยอันนี้คือการเขียนรายงาน ซึ่งพอเราเขียนส่งอาจารย์ปุ๊บอาจารย์ก็จะตรวจแล้วก็ อ่าคอมเมนต์กลับมาว่าโอเคเขียนเป็นยังไงบ้าง มีตรงไหนที่ อ่ายังทำได้ไม่ดีซักประวัติไม่ละเอียดนะ ตรวจร่างกายไม่ละเอียดนะ หรือว่าเฮ้ยทำไม discuss แปลกๆทำไมถึงเอาโรคนี้ขึ้นมาก่อน เราควรจะต้องคิดถึงโรคนี้มากกว่าไม่ใช่เหรอ อย่างงู้นอย่างนี้นะครับ อ่ะทีนี้อันนี้คือเรื่องการเขียนรายงานของนักศึกษาแพทย์เนาะ ทีนี้ย้อนมาเรื่องของผมบ้าง จริงๆแล้วการเขียนรายงานมันก็เริ่มตั้งแต่เป็นปีสี่ แต่ว่าเรื่องราวในครั้งนี้เนี่ยมันอยู่ในสมัยที่ผมเป็นนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ห้า ตอนที่วนกุมารเวชนะ ไม่ใช่เม็ดนะครับ แต่เป็นวนเด็ก อ่ะ วนเด็ก และ ไม่ใช่เด็กโตด้วย เป็นเด็กทารกหรือว่า newborn นะครับ เรื่องราวที่ทำให้ผมสนใจโรควูฟพาร์กินสันไว้ คือ เด็กอายุศูนย์วันคนหนึ่งนะครับ มีประวัติ ตอนนั้นเนี่ย ผมจำได้ลางๆนะ คือผมไม่ได้จดไว้ แต่ว่ารายละเอียดประมาณว่า อ่า คุณแม่ของน้องคนนี้ เป็น late เอ เอ็น ซี late เอ เอ็น ซี คืออะไร late เอ เอ็น ซี คือกลุ่มที่ฝากครรภ์ช้านะครับ คือโดยปกติเนี่ยเราจะแนะนำให้ฝากครรภ์ตั้งแต่เมื่อรู้ตัวว่าตั้งท้องเมื่อไหร่ปุ๊บให้ฝากครรภ์ทันที ส่วนใหญ่ก็จะแบบ ถ้าภายในสามเดือนแรกก็มักจะดี เพราะว่าเราก็จะได้มีการโอเค เตรียมการเสริมอาหาร มีการให้คำแนะนำสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง สิ่งที่ควรปฏิบัติเนาะ แล้วก็แนะนำพวกการตรวจ ที่เป็น สกรีนนิ่งทั้งหลายทั้งแหล่ ตรวจโรคโครโมโซมผิดปกติของลูกที่ควรจะทำตั้งแต่แบบอายุครรภ์น้อยๆนะ แต่ว่า คุณแม่ของน้องคนเนี้ย ของคนไข้ของผมคนเนี้ย late เอ เอ็น ซี คือไปฝากครรภ์ตอนที่อายุครรภ์เนี่ยได้สามสิบสัปดาห์ ก็คือจะคลอดแล้วอะ สามสิบสัปดาห์นี่ก็กี่เดือนนะ ประมาณเจ็ดเดือนใช่ไหม อืม แล้วแบบอีกสองเดือนจะคลอดแล้วอะ ก็ไปฝากครรภ์ ปรากฏว่าไปอัลตราซาวด์นะครับ ไปอัลตราซาวด์ที่ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดคือตอนแรกไปที่คลินิก ฝากครรภ์ก่อนนะครับ ไปฝากครรภ์เนี่ยพบว่า เด็กในท้องก็คือน้องคนเนี้ยคนไข้ของผมเนี่ยที่ผมเอามาเขียนรายงาน เป็น hydrops fetalis hydrops fetalis ก็คือภาวะที่เด็กบวมน้ำนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วสาเหตุของ hydrops fetalis เนี่ยมันมันก็มีมากมายนะครับ บางคนอาจจะไม่ทราบสาเหตุ บางคนเป็นโรคซีด ทาลัสซีเมีย เม็ดเลือดแดงแตก อะไรพวกนี้เด็กก็บวมน้ำได้นะครับ ตอนแรกเนี่ย คุณหมอที่ดู คนไข้ของคุณแม่ของน้องคนนี้ก็คือไม่ไม่รู้ว่าเอ้ย เด็ก hydrop จากอะไรไม่แน่ใจส่งเข้าโรงพยาบาลแล้วกัน ไปโรงพยาบาลจังหวัดแห่งหนึ่งนะครับ ก็ยังหาสาเหตุไม่เจอนะ ก็เอ้ยก็เด็กก็ hydrop อ่ะอืมเด็กดูบวมน้ำนะ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบเนี้ยคลอดออกมาอาจจะไม่ค่อยดี เพราะว่าแสดงว่าเด็กน่าจะมีความผิดปกติอะไรบางอย่างที่ทำให้บวมน้ำอาจจะมีภาวะซีดรุนแรง หรืออาจจะมีโครโมโซมผิดปกติอะไรบางอย่าง หรือว่ามีโรคผิดปกติอะไรที่ทำให้แบบ คลอดออกมาแล้วอาจจะไม่ดี ทีนี้พอหาคำตอบไม่ได้ก็ ส่งตัวต่อไปที่โรงเรียนแพทย์ที่ผมเรียนอยู่นะครับ ก็ มาเจออาจารย์สูตินรีเวชที่ เรียกว่าอะไรอ่ะเป็นผู้เชี่ยวชาญสาขาอ่า เอ็ม เอฟ เอ็ม เนาะ เขาเรียกอะไร Maternal Fetal Medicine ก็คือเวชศาสตร์มารดาและทารกในครรภ์ นะครับสาขานี้ก็จะเชี่ยวชาญเป็นพิเศษในเรื่องของการดูแล กลุ่มกลุ่มที่เป็นสตรีมีครรภ์ที่มีความเสี่ยงสูงอาจารย์ก็อัลตราซาวด์นะครับ คือคนอื่นเนี่ยเขาก็เขียนมาแค่ hydrop hydrop ทุกคนเขียน hydrop แต่อาจารย์ผมคนนี้ไม่ใช่ อาจารย์บอกว่าอาจารย์ทำ อัลตราซาวด์แล้ว อาจารย์บอกว่าเฮ้ย หัวใจเด็กมันเต้นเร็วมากเลยอะ ปกติแล้วเนี่ย fetal heart sound หรือว่าอัตราการเต้นหัวใจของทารกในครรภ์เนี่ยมันจะอยู่ประมาณสัก หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไปจนถึงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับก็คืออัตราการเต้นของเด็กทารกแรกเกิดปกติ นะส่วนใหญ่เราก็จะเฉลี่ยประมาณสักหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบครั้งต่อนาทีประมาณนี้ถือว่าปกติ แต่ทีเนี้ยอาจารย์ผมอัลตราซาวด์แล้วก็บอกว่า ไม่ได้ละ เด็กคนนี้ หัวใจเต้นเร็วสองร้อยหกสิบครั้งต่อนาที แยก อ่ะ ผมไม่แน่ใจว่าแกแยกห้องขวาห้องซ้ายหรือห้องบนห้องล่างมาให้ด้วยอะว่าแบบเฮ้ยมันเต้นเร็วแบบสองร้อยหกสิบ สองร้อยเจ็ดสิบครั้งต่อนาทีแล้วแกคิดว่าเฮ้ยเนี่ย Hydrops fetalis หรือภาวะบวมน้ำของทารกในครรภ์ เกิดจากหัวใจเต้นผิดจังหวะ อ่ะซึ่งอาจารย์ให้คำวินิจฉัยว่า fetal เอส วี ที ก็คือ เอส วี ที ของเราเนี่ยแหละ supraventricular tachycardia คืออาจารย์สงสัยว่า เด็กในครรภ์ เป็น เอส วี ที เฮ้ย คือบางทีสำสำหรับแบบนักศึกษาแพทย์อะแค่ เอส วี ที ในในคนปกติในผู้ใหญ่อะเราก็ตื่นเต้นแล้วอะอันนี้คืออะไรอะเด็กในท้องเป็น เอส วี ที แม่เจ้า คือพอพอมารีวิวประวัติคนไข้คนนี้แล้วผมแบบ Amazing มาก แล้วทีเนี้ย อาจารย์ก็เลยแบบ อ่ะ คุณแม่ไปซื้อยาตามนี้มา ไปหายาตามนี้มา พอดีว่ามันจะมียาบางตัวที่โรงพยาบาลไม่มี ต้องไปซื้อจากโรงพยาบาลอื่นเข้ามานะครับ อาจารย์ก็ list list รายชื่อยามาให้ สาม ตัว เป็นยารักษาหัวใจเต้นผิดจังหวะนะครับ ให้แม่กินเพื่อให้ยารักษาหัวใจเต้นผิดจังหวะนั้น ผ่านรกไปรักษาหัวใจเต้นผิดจังหวะของทารกในครรภ์ Amazing คือผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มัน Amazing มากๆจริงๆอ่ะสำหรับสำหรับเราที่เป็นนักศึกษาแพทย์ในตอนนั้นน่ะว่าแบบอาจารย์แม่งคิดได้ไงวะ เออ ให้แม่กินยาเพื่อแบบไปรักษาโรคลูกอ่ะ คือบางคนอาจจะฟังแล้วเฉยๆนะ แต่ว่าคือความเป็นนักศึกษาแพทย์อ่ะเราจะมองอาจารย์หรือว่าแม้จริงๆไม่ใช่แค่อาจารย์อ่ะแค่รุ่นพี่ปีหกรุ่นพี่ intern เนี่ยเราก็จะมองว่าทุกคนแบบเฮ้ยทำไมเขาเก่งจังเลยทำไมเราอยากจะเก่งให้ได้แบบพี่เขาบ้างเออตอนนั้นเนี่ยเราก็ประทับใจจริงๆแล้วผมก็เป็นคนที่เห็นเด็กคนนี้ตั้งแต่ตอนคลอดคือนักศึกษาแพทย์เวลาไปวนเนาะถ้าเกิดว่าไปอยู่แผนกสูตินรีเวชเราก็ต้องไปเข้าทำคลอดอ่ะส่วนคนที่อยู่เด็กนะครับซึ่งตอนนั้นผมอยู่อยู่อ่าวอร์ดที่เป็น sick newborn ก็คือเด็กทารกแรกเกิดที่มีความเสี่ยงสูงเราก็ต้องไปรับเด็กอ่ะหมายความว่าจะมีทีมหมอหนึ่งทีมที่ทำคลอดเป็นทีมสูตินรีเวชทีมหมออีกหนึ่งทีมเป็นทีมหมอเด็กไปรอรับเด็กที่คลอดออกมาเพราะว่าในกลุ่มคือถ้าเป็นถ้าเป็นอ่าคุณแม่ที่เราฝากครรภ์แล้วเรารู้สึกว่าเป็นกลุ่มความเสี่ยงต่ำฝากครรภ์และปกติดีไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเราจะไม่ได้มีหมอเด็กไปรอรับเด็กแต่ว่าถ้ากลุ่มฝากครรภ์เสี่ยงสูงนะครับถ้าเกิดว่าเราวินิจฉัยได้ตั้งแต่แรกหรือสงสัยตั้งแต่แรกเนี่ยกลุ่มนี้จำเป็นต้องไปคลอดในโรงพยาบาลใหญ่หน่อยที่มีหมอเด็กที่ต้องมารับเด็กเพราะว่าเราจะได้มีอีกทีมหนึ่งที่ช่วยดูถ้าเกิดว่าเด็กคลอดออกมาผิดปกติซึ่งคนเนี้ยซาวแล้วเป็น high drop fetal risk สงสัยแบบเด็กเป็น เอส วี ที แล้วมี heart failure เด็กก็เลยบวมน้ำอ่ะเพราะฉะนั้นกลุ่มเนี้ยก็เป็นกลุ่ม high risk กลุ่มความเสี่ยงสูงก็เลยมีหมอเด็กไปรับซึ่งเราก็เป็นนักศึกษาแพทย์เราก็ใส่ชุดต๊อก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 เข้าไปรับเด็ก ไปรับเด็กกับพี่ Resident ด้วย เด็กคลอดออกมาดีมากนะครับ ไม่บวมเลย ไม่มีความบวมน้ำแม้แต่นิดเดียวตอนคลอดออกมา น้ำหนักปกติหายใจดีร้องดีทุกอย่างนะ ผมจำ Apgar ไม่ได้หรอกนะว่าตอนนั้น Apgar เท่ากับเท่าไหร่ แต่ว่า เออ คือจำได้ว่าเด็กคลอดออกมา มันไม่ มันไม่เหลือร่องรอยของการบวมน้ำอีกแล้ว น้องดีหัวใจเต้นดี ก็คือไม่มีหัวใจเต้นเร็วแล้วนะครับ แล้วปกติอ่ะเราก็จะไม่ได้ทำ EKG ในเด็กกันแบบเป็น routine นะ คือ EKG เด็กเป็นสิ่งที่ติดยาก ทุกคนรู้ว่า EKG เด็กมันติดยากขนาดไหน ขนาดผู้ใหญ่ก็ยังติดยาก แล้วเด็กตัวนิดเดียวอ่ะ เด็ก เด็กเพิ่งคลอดอ่ะ คือหน้าอกเขาแค่แบบเล็กมาก แล้วไอ้ตัว ตัวจุ๊บ EKG มันก็อันใหญ่เบ้อเร่อเลยใช่ไหม พอเป็นเด็กเราก็ต้องแบบเอาแค่หัวที่เป็นขั้วมันอะเอามาติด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 อ่ะ หรือว่าบางที่ถ้ามันมีตัวขั้วที่มันเป็นที่หนีบก็อาจจะง่ายหน่อยนะครับ ทีเนี้ยเคสนี้ก็เป็นเคสแรกที่เราที่ผมเห็นในการทำ EKG ในเด็กที่เพิ่งคลอด Day of Life ที่ศูนย์น่ะ ก็คือคลอดปุ๊บ โอเค รับเด็กแล้วเด็กดีพากลับมาที่ตึกมาสังเกตอาการแล้วเราก็มาทำคลื่นไฟฟ้าหัวใจกันนะครับ EKG เป็นแบบนี้ ผม confirm แป๊บนึงว่าไม่เหลือชื่อน้องละอึสน่าเสียดายที่มันโดนเขียนไปแล้วเนาะ แต่ว่าไม่เป็นไร คือผม spoil ทุกคนแล้วแหละว่าเด็กคนเนี้ยเป็น Wolff ตามตามหัวข้อ คือ run EKG ออกมา เด็กแม่งมี Delta Wave ตั้งแต่แรกเลย Delta Wave คืออะไรรายละเอียดผมก็ไปพูดให้ฟัง แต่ว่าคือสุดท้ายแล้วเด็กคนนี้ถูกวินิจฉัยว่าเป็น Wolff Parkinson White Syndrome แล้วทำให้เกิด Fetal เอส วี ที แล้วเด็กก็เลยมี Heart Failure ในท้อง แล้วก็เป็น Hydrops Fetalis ถ้าเราซูมดูดีๆสำหรับใครที่รู้จักโรค Wolff Parkinson White Syndrome อยู่แล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่าเนี่ย เราเห็น Delta Wave ที่ วี หนึ่ง ชัดเจนนะครับ วี สอง ชัดเจน วี สาม ชัดเจนนะครับ lead อื่นอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แล้ว แต่ว่ามันชัดที่สาม lead เนี่ย อืม น้องก็เป็น Wolff เป็น Right Bundle Branch Block Morphology เนาะ คนนี้ก็เป็น left Pathway อยู่ด้านซ้ายนะครับ เป็น Wolff Type A อันนี้ก็จบเรื่องราวว่าทำไมผมถึงได้สนใจใน EKG และทำไม Wolff Parkinson White Syndrome ถึงเป็นตัวที่จุดประกายความสนใจนะ
หากใครชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และคราวหน้าอยากให้ผมพูดเรื่องอะไร ลองคอมเมนต์ลงมาได้เลยนะครับ